แปดเหตุผลที่น้องหมาชอบคนแปลกหน้ามากกว่าเจ้าของ มันน่าแค้นใจจริงๆหนึ่งครับ เพราะมีกลิ่นใหม่กระตุ้นสมอง ทางวิทยาศาสตร์นะครับเขาบอกว่าสุนัขมีพื้นที่ดมกลิ่นมากกว่าคน สี่สิบ เท่าครับโอ้โหตั้ง สี่สิบ เท่าเนี่ยมีหน้าแหละชอบดมจัง มันเลยเป็นที่มาครับว่าพอเจอคนใหม่ๆเขาก็อยากดมเนาะเพราะกลิ่นมันใหม่เนอะมันไม่เคย memory มันไม่เคยจดจำไว้อะสุนัขเลยอดใจไม่ไหวครับเลยต้องวิ่งเข้าไปหาทันทีสองครับ คนใหม่ใจดีมีรางวัล เอ๊ะมันคืออะไรนะ คนแปลกหน้าครับ อาจจะมีเสียงหวานๆจ้อแจ๊จ้อแจ๊หรือให้ขนมหรือเกาคางนั่นเองนะครับ สมองสุนัขเลยหลั่งโดพามีนครับ สารแห่งความสุข โอ้ฉันเลยชอบคนนี้เหลือเกิน สุนัขเลยจดจำครับว่าคนนั้นน่าเข้าหาครับสามครับ เพราะเจ้าของเคยดุแรงไปไหม เอ๊ะเราเคยดุหมากันไหมเนาะ ถ้าสุนัขนะครับเคยโดนดุรุนแรงหรือในสถานการณ์ที่เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เราคาดหวังไว้จากการดุครับ สุนัขก็จะพัฒนาการหลีกเลี่ยงครับ เขาเรียกว่า avoidant behavior ครับ คนแปลกหน้าเลยดูใจดีกว่าเจ้าของนั่นเองครับสี่นะครับ พลังงานของเจ้าของไม่นิ่งครับ ไม่นิ่งคืออะไร อาจจะตื่นเต้นในสถานการณ์ต่างๆครับ สมมุติว่าถ้าเจ้าของโกรธเครียดหรือลนลาน สุนัขครับรับรู้ทางคลื่นสมองและภาษากายเราครับแม่เหมือนมนุษย์ต่างดาวนะสำหรับผมนะสุนัขคือมนุษย์ต่างดาว คนที่เจอใหม่ครับดูใจเย็นและน่าสนใจกว่านั่นเป็นที่มาครับว่าสุนัขของเราเลยไปชอบคนแปลกหน้ามากกว่านั่นเองครับห้านะครับสุนัขชอบประสบการณ์ใหม่ๆที่เขาไม่เคยเรียนรู้ครับสุนัขเนี่ยครับมีนิสัยชอบการเรียนรู้ครับ exploratory behavior ยิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ไม่เคยเจอครับสมองจะยิ่งตื่นตัวครับอดไม่ไหวจริงๆที่จะต้องดมอ่ะดังนั้นครับคนแปลกหน้าคือความสนุกครับหกครับเจ้าของไม่กระตุ้นแล้วไม่กระตุ้นแล้วคืออะไร เหมือนดูหนังเดิมๆทุกวันครับรีวิวเรื่องนี้โอ้โหดูมารอบที่พันแล้วไม่มีความอยากจะดูเลยครับพอเจอหนังใหม่ก็โอ้โหวิ่งเลย let's go สุนัขเคยชินกับกลิ่นเสียงแล้วก็ลักษณะของเรานั่นเองครับเลยไม่ค่อยกระตุ้นเนาะเวลาเจอคนใหม่นะรูปร่างหน้าตาใหม่กลิ่นใหม่มันก็แหมมันอดใจไม่ไหวอะนะก็เลยวิ่งไปหาอะไรที่สดใหม่กว่าครับแต่อย่าลืมนะครับไม่ได้แปลว่าไม่รักคุณนะเจ็ดครับความผูกพันไม่ลึกพอการสร้าง attachment ครับต้องใช้เวลาครับถ้ายังไม่ได้เล่นหรือฝึกหรือนอนใกล้กันมากเพียงพอเนี่ยก็ผูกใจน้องหมาเอาไว้ไม่อยู่เหมือนกันครับแสดงว่าความไว้ใจระหว่างสุนัขกับเราครับยังเกิดไม่เต็มร้อยครับแปดครับสุนัขตอบสนองกับผลลัพธ์ทันทีคืออะไรสมองสุนัขครับเรียนรู้แบบมีเงื่อนไขครับมันจะมีครั้ง classical operant conditioning ครับคนใหม่ให้รางวัลทันทีที่เขาไปถึงก็จำแม่นครับอย่างเช่นลูบหัวเล่นให้กระโดดให้กระโจนนั่นแหละครับถ้าเจ้าของเฉยๆนะครับเขาอาจจะไม่เข้าใจครับนั่นคือความรักที่เราให้เหมือนว่าไล่ให้ไปเล่นกับคนแปลกหน้านะสรุปนะครับแปดข้อนี้ที่เกิดขึ้นครับจำไว้ให้ดีนะครับสุนัขไม่ได้ทรยศเราครับเขาเพียงแค่ตอบสนองพฤติกรรมและสถานการณ์ขณะอยู่ตรงหน้าแค่นั้นเองครับสิ่งที่เราทำได้นะครับเราจะต้องสร้างความรักแบบมีคุณภาพสู้ๆทุกบ้านเอาใจช่วยจ้าา
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน